อันนี้แบบว่าเมื่อกี้ไม่กล้าไม่กล้าถ่ายข้างหน้าน้อง น้องน่ารักนะคะ คือพอเรามัดไปปุ๊บก็ดูแบบว่าเป็นเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลย ตอนแรกมาปล่อยผมนะคะ พอพอมัดไปปุ๊บก็ดูเนียน ลองลองหันด้านข้าง
ค่ะหมุนหมุนน่ารักอะ สวย ขอข้างหลังหน่อย <laughs> ข้างหน้าเขาน่ารักแล้วขอ
ข้างหลังหน่อยนะคะ คือเนียนนะ สามารถที่จะแบบว่าหวีขี่มอทรงมอไซค์อะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเหมือนผมของเรานั่นแหละ พอเวลาเรามัดทับไปปุ๊บอะมันจะดูมันจะดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ มันจะดูไม่หลอกตา แล้วก็ มันคล้ายกับผมยาวของเราปกตินั่นแหละ มันเวลาเราซักทำความสะอาดอะไรงี้ก็โดนลมโดนอะไรเงี้ย มันหวีไปปุ๊บก็คือปกติเลย ลองลองสะบัดสะบัดดูสิคะ
สะบัด ดูไม่ไม่ไม่หนักเนาะ ไม่หนักไม่รำคาญ <laughs> ขอบคุณลูกค้ารีวิว
ว่าค่ะ สวย
ค่ะนี่ก็คือมัดเสร็จแล้วนะ
ค่ะ ตัวหางม้าผูกผมนะคะ เป็นรุ่นตรงน้องใส่สวยมาก ลองลองยืนดูสิคะ ยืนกระจก
อยู่ฝั่งนู้นลองส่องกระจกดูค่ะ เนี่ยคือพอพอเรามัด
ไปแล้วอ่ะ จะกลายเป็นแบบเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ เฉดสีก็จะเป็นเฉดของของมะฮอกกานีนะคะ ใกล้เคียงกันกับกับหัวของของน้องนะคะ แล้วก็
เนี่ย ใส่ไปปุ๊บก็คือสง่า
สวย
สวยเนาะ ลองหันหลังมาหาพี่ ปึ๊บ สวยมากอะคือมันดูผิวดูสง่าไปเลย
เลยใครอยากได้ไปมานะคะ ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการค่ะ อันนี้สระได้รีดได้ถักปงถักเปียอะไรได้หมดเลยนะคะเนี่ยน่ารักมาก เพราะว่าน้องแบบว่าใส่พอเรามัดไปปุ๊บอ่ะมันก็จะดูสง่าดูเป็นสาวผมยาวไปเลย สวยดี <laughs> ขอบคุณลูกค้ารีวิวนะคะ
น่ารักมาก ดูมั่นใจขึ้นเยอะเลย ค่ะพี่ปอเปิลขออนุญาตรีวิว
น้องนะคะ ลูกค้ามาที่หน้าร้านค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัว hairpiece นะคะ เป็น hairpiece แบบหางม้าก็คือรุ่นนี้ความยาวของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร เราจะมัดทับไปกับหัวของลูกค้าเลย อันนี้เราเทียบสีผมนะคะ จะเป็นเฉดมะฮอกกานีสีใกล้เคียงที่สุดนะคะ เพื่อที่เวลาลูกค้าใช้งานอ่ะ จะได้มีความมั่นใจแล้วก็มันดูมันดูไม่ปลอมนะคะ เพราะว่าเส้นไหมของเราเนี่ยมันเป็นไหมพรีเมียมที่สามารถทนความร้อนสูงแล้วก็สระได้รีดได้ เวลาเราใส่ปุ๊บอ่ะคือสีของเขาก็จะ ใกล้เคียงแล้วก็เวลาเรามัดไปอ่ะมันจะรวบทับไปกับหัวของลูกค้าเลย เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะมัดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวพอมัดเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะออกมาสวยประมาณไหนนะคะ
สวยนะ สีใกล้เคียงแบบ
มาก